ดูระดับน้ำแม่น้ำแม่กลองนะครับ ที่ตลาดบ้านโป่งวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ก็จะเห็นว่า ระดับน้ำนะครับ เริ่มลดลงบ้างแล้วครับนี่ครับ นี่เป็นระดับเมื่อวานนะครับ น้ำขึ้นมาถึงชั้นใต้ถุน ของลานอเนกประสงค์ศาลาประชาคมนะครับ ตรงศาลเจ้าแม่นี่เลย จากร่องรอยนะครับ จะเห็นว่าระดับน้ำได้ลดลงแล้วนะครับเนี่ยครับหายไป สองขั้นบันได พอสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ทราบว่าทางเมืองกาญเองก็ ฝนนะครับ ตกน้อยลงนะครับ แล้วก็เขื่อนจะลดปริมาณการปล่อยน้ำลงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าเทศบาลนะครับ ได้ปิดล็อกประตูนะครับ ไม่ให้ลงไปด้านล่างนะครับเนื่องจาก อาจจะเกิดเหตุอันตรายได้นะครับ รายงานสถานการณ์ได้ชมนะครับ ตลาดบ้านโป่ง ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงแล้วนะครับ